มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนถ่านของกรองน้ำนะครับกรองน้ำสำหรับใช้เลี้ยงปลานะครับ
ส่วนกรองที่ผมใช้ก็จะเป็นกรองตัวนี้นะครับก็มันจะมีหลากหลายแบบนะครับก็ลองเลือกใช้กันดูแต่ที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ใช้ไปหลายเดือนแล้วครับไม่เคยได้เปลี่ยนเลยนะครับวันนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนกันครับผม
จากที่ ส่วนหน้าตาถ่านนะครับถ่านกรองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นถ่านที่ทำมาจากกะลามะพร้าวนะครับเขาเรียกถ่านคาร์บอนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
ต้องมีตัวช่วยในการเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างเปิดยากมากๆครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นไอ้ทางที่เราจะเอาถ่านคาร์บอนออกนะครับ
ผมก็จะใช้ครีมนะครับ
ใช้ครีมเป็นตัวช่วยนะครับแล้วก็ จะเอาครีมมาบิดๆออกนะครับเพราะว่ามันถ้าใช้มือนี้ค่อนข้างเปิดออกยากครับมันแน่น
ส่วนระยะการเปลี่ยนถ่ายนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1-3 เดือนนะครับเปลี่ยนทีนึง
เราจะเปลี่ยนตามการใช้งานของเราก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ
เราใช้เป็นระยะเวลานานๆครับก็ควรที่จะสังเกตนะครับเวลาเปลี่ยนน้ำปลาหรือถ่ายน้ำปลาในโหลนะครับ
ต้นก็ให้เราสังเกตก่อนนะครับถ้าเราเปลี่ยนน้ำไปใหม่นะครับแต่ว่าน้องๆมีอาการซึมหรือว่าไม่ค่อยว่ายนะครับหรือว่ามีเมือกออกมาจากตัวนะครับก็ให้สันนิษฐานเลยครับว่ากรองคลอรีนแล้วน่าจะ หมดอายุการใช้งานแล้วครับให้ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ
จากแกะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเป่าไอ้ถ่านกรองคาร์บอนออกมานะครับนี่ก็จะเป็นประมาณแบบนั้นนะครับแล้วก็ใช้น้ำดันนะครับถ่านคาร์บอนที่อยู่ข้างในนะครับออกมาให้หมดนะครับก็ออกมาให้น้ำใสๆเลยนะครับน้ำใสแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเติมไอ้ถ่านคาร์บอนใหม่กันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กรวยนะครับเป็นตัวช่วยในการกรอกถ่านคาร์บอนเข้าไปในตัวกรองของเรานะครับก็จะทำการเทนะครับถ่านคาร์บอนลงไปเลยนะครับแล้วก็ทำการค่อยๆเขย่าเขย่านะครับให้มันลงไป
นี้นะครับ พอ แล้ว
แล้วก็การใช้ถ่านนะครับในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับมันจะทำให้น้ำไหลช้าหรือน้ำไม่ไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้นใส่ในปริมาณที่มันพอดีนะครับ
ควรใช้ จะเป็นกรองตัวแรกนะครับที่ผมทำการเปลี่ยนก็จะเหลืออีก2ตัวนะครับ2ตัวที่เราจะต้องเปลี่ยนกันทั้งหมดเลยนะครับทีเดียว
จากที่เราใส่ถ่านคาร์บอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่า จะได้ไหมนะครับจะไหลตามที่เราต้องการหรือเปล่าหลังจากนั้นก็ทำการเปิดน้ำนะครับน้ำมันก็จะไหลเป็นสีดำๆออกมาแบบนี้เลยเราก็ต้องรอจนกว่าน้ำจะใสนะครับถึงจะนำไปใช้เลี้ยงปลาของเราได้นะครับน้ำใสแล้วเราก็ใช้ไปเลี้ยงปลาของเราได้เลยนะครับ
น้ำมัน นะครับ นะครับ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดใจกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ